ว่ากันว่านี่คือสายที่รุนแรงและทรงพลังที่สุดในฟุตบอลเดินสายปี 2023 นักเตะที่มีความเร็วที่พร้อมจะฉีกแผงเกมรับให้เป็นชิ้นๆชายที่เป็นส่วนสำคัญในการช่วยทัพนางฟ้าพิฆาตคว้าแชมป์ใหญ่ในปีนี้ และนี่คือเรื่องราวของเอ็มสุรเชษฐ์ ขุนหนู สนับสนุนโดย Bangkrirk Design แบรนด์เสื้อผ้ากีฬาที่ให้คุณมากกว่าคุณภาพ สโมสรฟุตบอล PBTS น้องรัก PB Ocean New Design อันดับหนึ่งในเรื่องตกแต่งม่านมูลี่ม่านปรับแสงติดต่อได้ที่ไลน์แอด Ocean New GK Store ร้านถุงมือผู้รักษาประตูคุณภาพดีมีของแถม KOOL Supporters มีเดียสมังกรรับไลฟ์สดจัดการแข่งขันทั่วประเทศไทย Fu-Alone Shop แบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นสัญชาติไทย และแพนด้าช็อปร้านเสื้อฟุตบอลและฟุตซอลเดินสาย สั่งซื้อได้ที่ Facebook Shopee Lazada เขาลืมตามองโลกเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2538 เป็นชาวจังหวัดสงขลา ก่อนที่จะย้ายมาเติบโตที่จังหวัดจันทบุรี โดยในเส้นทางลูกหนังของเขาเริ่มต้นขึ้นในช่วงที่เขาอายุเพียง 8 ขวบ ที่หลังจากเลิกเรียนเขามักจะไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆ ระหว่างรอรถประจำทางมารับกลับบ้าน และมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ครูชาตรีสังวาสโค้ชฟุตบอลของโรงเรียนก็ได้มาเห็นการเล่นของเด็กชายในวัย 8 ขวบคนนี้ ซึ่งดูแล้วเนี่ยเด็กคนนี้นี่มีแววที่จะเป็นนักเตะที่ดีในอนาคตได้ทำให้โค้ชชาตรีได้เดินเข้าไปพูดคุยกับเขาว่าหนูเนี่ยอยากที่จะเล่นฟุตบอลแบบจริงๆจังๆไหมซึ่งคำตอบที่เขาได้ตอบกลับไปก็คือว่าเขาเองอยากที่จะเล่น และนั่นก็ทำให้เขาได้เริ่มซ้อมกับทีมของโรงเรียนและในช่วงแรกนะครับเขาเองก็เกือบที่จะไม่ได้ซ้อมต่อเพราะเวลาฝึกซ้อมมันไปตรงกับเวลาที่รถประจำทางต้องมารับกลับบ้านทำให้โค้ชชาตรีต้องขอเข้าไปคุยกับทางครอบครัวของเขาว่าต้องการที่จะปลุกปั้นเด็กคนนี้จนสุดท้ายแล้วนะครับทางครอบครัวก็ไฟเขียวไม่ได้ให้เขานั่งรถกลับบ้านแต่ยอมมารับที่โรงเรียนเองเพื่อให้เขาได้ซ้อมฟุตบอลกับทีมเขาอยู่ฝึกซ้อมกับโค้ชเป็นระยะเวลา 5 ปีนะครับก่อนที่ในช่วงอายุ 12 ปีเขาจะถูกส่งไปคัดตัวที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดและก็สามารถเข้าศึกษาได้จนจบหลักสูตรเลยนะครับ และต่อมาในช่วงมหาลัยเขาได้ไปศึกษาต่อที่ม.ธนบุรีและโดยฝีเท้าที่เจ้าตัวมีติดตัวมาตั้งแต่ยังเด็กแน่นอนเลยว่าเขากลายเป็นผู้เล่นของทีมมหาลัยและจากฟุตบอลมหาลัยนี่แหละครับที่มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นในฟุตบอลเดินสายเขาเองได้ไปรู้จักกับรุ่นพี่อย่างหนึ่งทศพรนานาคอดีตนักเตะจากไทยลีกที่ได้มาชวนให้เขาไปเดินสายในจังหวัดนครปฐมที่ต้องเล่นให้กับทีมน้องมินิและหลังจากนั้นเขาก็เข้าแข่งขันในฟุตบอลเดินสายมาเรื่อยๆเลยนะครับแต่ทว่ารายการเดินสายที่มันเปลี่ยนชีวิตของเขาคนนี้ไปอย่างสิ้นเชิงนั่นก็คือรายการบ้านเพครับที่จังหวัดระยองในช่วงปี 2018 ที่การเล่นของเขาคนนี้มันไปเข้าตาของประธานสโมสรระยอง FC และก็ได้ติดต่อมายังเจ้าตัวว่าสนใจในการเล่นและนั่นก็กลายเป็นก้าวแรกของเขาในฟุตบอลอาชีพนะครับ เขาอยู่กับระยอง FC 1 ฤดูกาลก่อนที่จะย้ายไปสู่เลยยูไนเต็ดเกาะขวางในไทยแลนด์ลีก 3 บ้านค่ายยูไนเต็ดและปัจจุบันเจ้าตัวเป็นนักเตะของสโมสรสายมิตรกบินซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นชายคนนี้โลดแล่นในฟุตบอลเดินสายในสีเสื้อของทีมสุรารินที่พาทีมคว้าแชมป์ใหญ่หลายรายการและยังคว้าแชมป์เงินแสนกับหลายๆสโมสรนักเตะที่ตอกย้ำให้คนรู้จักในรายการ PBDS Turn Pro Survivor กับการตะบันซ้ายที่ยังคงติดตาตรึงใจของแฟนบอลนับว่าเป็นผู้เล่นลีกล่างที่ได้รับความนิยมของหลายๆทีมในฟุตบอลเดินสายนี่คือนักเตะอีกรายนะครับที่มีจุดเริ่มต้นจากฟุตบอลเดินสายไปสู่ฟุตบอลอาชีพและถ้าช่วงเวลาของฟุตบอลอาชีพกลับมาเราก็ขออวยพรให้นายทำตรงนั้นให้เต็มที่สู้ให้มันสุดๆฟุตบอลเดินสายรอนายได้อยู่เสมอและนี่คือเรื่องราวของซ้ายสายฟ้าสุรเชษฐ์ ขุนหนู